ยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวใครก็บ่ได้กินเลยอยากไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้ แม่ตอบทันใดแล้วว่าไข่เบิดแล้ว
เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนลงชื่อเข้าใช้ Alight Motion หรือแอป AM นั่นเองนะครับผม มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ Alight Motion หรือ AM ที่ผมใช้ก็จะเป็นเวอร์ชัน APK นะครับผม ผมได้สอนโหลดไว้แล้วนะครับ ถ้าใครต้องการใช้เวอร์ชันเหมือนผม ผมก็จะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมสอนโหลดไว้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องมีบัญชี Gmail ก่อน เพราะว่าเราจะใช้บัญชี Gmail ในการเชื่อมต่อกับ Alight Motion นะครับ แนะนำเป็น Gmail นะครับผม เพราะว่าเวอร์ชัน APK จะใช้ Gmail ดีกว่า Facebook นะครับ พอเราสมัคร Gmail ได้แล้วนะครับผม Gmail ไม่ได้สมัครยากเลยนะครับผม ค้นหาใน YouTube ก็ได้ว่าสอนสมัคร Gmail นะครับ พอสมัคร Gmail เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปที่ Alight Motion เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราก็กดเข้าไปที่มุมขวาบนรูปคนเลยนะครับผม ให้เรากดคำว่าลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ แล้วให้เรากดไปตรงลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับผม แล้วให้เราเลือกบัญชีที่เราต้องการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมก็จะเป็นบัญชีนูนูอันแรกเลยนะครับผม นี่นะครับก็ทำการลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสมัครสมาชิกมันก็จะมีตัวเลือกสมาชิกนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ